สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแจนแล้วนะคะ คลิปนี้แจนกลับมาพร้อมกับการรีวิวลิปสติกค่ะ และลิปที่แจนจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเป็นของ three C E ค่ะ ซึ่งเป็นรุ่นนี้เลยค่ะทุกคน รุ่นนี้นะคะมีชื่อว่า three C E Drop Glow Gel นะคะ ตามชื่อเลยค่ะทุกคนอย่างที่เห็นตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ไหน อย่าง three C E ก็ทำออกมานะคะ นั่นก็คือเป็นรุ่นเจลนะคะจะมีความแบบ glow glow gloss gloss ฉ่ำๆวาวๆนะคะ และรุ่นเนี้ยทุกคนอาจจะเห็นว่าเฮ้ยออกมาสักพักแล้วนะคะ ซึ่งสักพักแบบเดือน สอง เดือนแล้วนะคะ ซึ่งบอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบ บาท แต่แจนได้มาในราคาแค่ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท ทุกคนคือลดไปร้อยกว่าบาทเลย เพราะว่าแจนรอตอนช่วงลดตอนมีโปรนะคะ แจนก็เลยจัดมารีวิวเลยนะคะ เออ แล้วตอนที่แจนได้มาก็คือเป็นช่วง Lazada Birthday Sale นะคะ ซึ่งทริคของแจนเวลาช็อปก็คือแจนจะเช็คเกือบทุกแอปที่เขามีเลยนะคะ นั่นก็คือแอปน้ำเงิน แอปส้มว่าว่าแอปไหนเนี่ยให้โปรที่แบบลดเยอะที่สุดนะคะ แล้วก็เลือกอันนั้นเลยทุกคน คือตอนเนี้ยลิปมันออกมาเยอะมากจนแจนอาจจะตามแทบไม่ทันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง save ได้ save เนาะ ห้าร้อยแปดสิบเจ็ด บาท รู้สึกแบบ ชนะมากทุกคนรู้สึกโอ้ยฉลาดในการช้อปปิ้งมากๆนะคะ อาจจะมีสมาชิกเพิ่มเติมในคลิปของช่องเรานะคะ ชื่อว่าน้องเฉาก๊วยนะคะ ทุกคนอันนี้แนะนำตัวก่อน น้องเฉาก๊วยนะคะ ขอออกคลิปด้วยนะคะ โอเคไม่นอกเรื่องเยอะแล้วนะคะ มามาดูตัวหน้าตาของเขาก็ดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะคะ เออรุ่นนี้นะคะมีมาด้วยกันทั้งหมด สิบ สีนะคะ ทุกคนแต่แจนะจัดมาแค่สี่สีนะคะ เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมนะคะ และหน้าตาของเขาก็เป็นอย่างนี้โอ้โหเห็นไหมแค่ตัวลิปของเขาอะก็จะมีความ glow ความเงาแล้วนะคะทุกคน มีความฉ่ำแล้วนะคะ ไม่ต้องสืบเลยว่าเนื้อเขาจะฉ่ำขนาดไหนนะคะ มาทุกคนมาดูความพิเศษของรุ่นนี้ แจนขออนุญาตเปิดโพยนะคะ ทุกคนว่าทำไมแจนถึงเลือกมาสี่สี เพราะว่าคอนี้นะคะ เขาจะแบ่งเป็นฤดูทุกคน เดี๋ยวแจนขึ้นรูปให้นะคะ ก็คือเขาจะแบ่งเป็นเหมือนตอนเนี้ยที่เราจะฮิตวัด personal color ใช่ไหมว่าใครเป็นฤดูไหน summer spring autumn winter นะคะ ซึ่งอย่างที่แจนเคยไปวัดมาครั้งหนึ่งเนี่ย ก็คือเป็น autumn จัดอยู่ใน warm นะคะ ซึ่งอย่างตัวนี้นะคะชาร์ตของเขาก็จะแบ่งมาเลยว่า warm light cool deep cold นะคะ อย่างของแจนอะเป็นฝั่ง warm ก็จะเป็นประมาณโซนฝั่งซ้ายนะคะ ก็จะมี weekend lab apple need young นะคะ ถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ชัวร์กราฟ ตอนแรกแจนก็คือไม่ชัวร์กราฟเลยทุกคน นึกว่าสีของแจนอะมีแต่ autumn warm ก็คือ สีนี้สีเดียวทุกคน Weekend นะคะ เขาก็จะมีจำแนกแยกอีกว่าแต่ละสีอ่ะจะเป็น Warm Cool หรือ Neutral นะคะ ซึ่ง Warm ในเนี้ยก็จะมีอยู่สามสีทุกคน สีนี้สีนี้สีนี้นะคะ และอีกสีหนึ่งที่มันใกล้เคียงกับโซนของแจนอ่ะก็คือสีนี้ แจนไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะคะ สีนี้ ซึ่งมันอยู่ใน Neutral นะคะ เป็นสีที่แจนคิดว่าถ้าเป็นแบบสีพื้น หรือวันที่แบบ ไม่ได้อยากหน้าเด่นออก nude nude ดูสุขภาพดีสีนี้น่าจะใช้ได้นะคะ แต่เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าทั้งสี่สีเนี่ย จะตรงกับแจนจะเข้ากับแจนหรือเปล่านะคะ เออแล้วอีกสีหนึ่งที่ฮอตฮิตมากๆนะคะ นั่นก็คือสี Essential นะคะทุกคนซึ่ง sold out ตอนแรกก็คือเล็งและเป็นสี Neutral ด้วยทุกคน แต่เราก็ไม่สามารถ เอามาให้ทุกคนดูได้นะคะ งั้นไม่เป็นไรเนาะวันนี้แจนขออนุญาตมาแค่สี่สีก่อนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ แจนขออนุญาตนอกเรื่องอีกสักอย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือตอนที่แจนซื้อมาทุกคน แจนก็ได้ของแถม อันนี้ก็คืออาจจะไม่ได้เกี่ยวกับตัวลิปแต่อาจจะแบบอืมอยาก haul อยากอวดให้ดูนิดนึงนะคะ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นสายคล้องโทรศัพท์อะทุกคน ซึ่งเราก็เอามาคาดกับโทรศัพท์ แล้วก็ถือกับโทรศัพท์แบบนี้นะคะ และอีกอย่างหนึ่งทุกคน อันนี้แจนว่าน่ารักมากๆก็คืออ่ะอาจจะเป็นกระเป๋าหนังธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าแจนชอบตรงเนี้ย เขาจะไม่มีซิปหรืออะไรก็คือเปิดแล้วก็หนีบได้เลยอย่างเงี้ยสมมติว่าเราไปเที่ยวอ่ะทุกคน ใส่เงินใส่บัตรบัตรรถไฟบัตรรถบัสต่างๆ ก็คือ หยิบแล้วก็ มันเป็นเหมือนแม่เหล็กอ่อนๆอ่ะ มันสะดวกสบายดีนะคะ ทุกคนอ่ะสมมติใส่ลิป เนี่ย ไม่หลุดร่วงลงมานะคะ ค่อนข้างทน ซึ่งอันนี้เป็นของแถมที่เอ้ย มันใช้ได้จริง เอาไปแบบ ชีวิตประจำวันใช้ได้นะคะเนาะก็คือมีแค่นี้แหละค่ะทุกคนที่อยากจะ haul ให้ดูนะคะ ซึ่งโปรของเขาอะก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนสมมตินะคะ ทุกคนสมมติซื้อ สามพันห้าร้อย ก็อาจจะได้กระเป๋า ได้พวงกุญแจได้นู่นนี่นี่คือเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ทุกคนอันนี้ตอนซื้อแจนก็ไม่คิดว่าจะได้พอได้มาก็เออน่ารัก happy ขอบคุณมากนะคะที่แถมมาให้มาค่ะ เรากลับมาโหมดจริงจังกันบ้างนะคะ มา มาดูตัวลิปของเขากันก่อนนะคะ แค่ตัวแท่งลิปอะเนาะทุกคนอย่างที่แจนบอกตอนแรกก็คือมันจะมีความเงา ความ gloss ความ glow แล้วนะคะ โทนสีแท่งก็คืออิงตามกับสีตัวลิปข้างในนะคะ เรามาเริ่มกันที่สี warm สีที่ตอนแรกแจนคิดว่าเป็นหนึ่งเดียวของ autumn นะคะ ก็คือสี Weekend นะคะ อีกหนึ่งความพิเศษที่แจนเลือกจะมารีวิวคอนี้ก็คือ Applicator ทุกคน แจนไม่แน่ใจนะคะ แจนคิดว่าอันนี้น่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงของ Applicator เขาเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน เพราะปกติเราจะเห็นเป็นแบบ คล้ายๆหัวหัวพู่กันหัวแบบเป็น ขนกำมะหยี่อันเล็กๆใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นซิลิโคนทุกคน ซึ่งเห็นไหมเขาจะมีความแบบ โค้ง ถ้าสมมติเป็นด้านนี้ก็จะ feel เหมือนช้อนอะช้อนอันเล็กๆ แจนคิดว่าอันเนี้ยแหละมันเข้ากับรูปปากของเรามากๆนะคะทุกคน สีแรกก็จะออกเป็นโทนนูดน้ำตาลนะคะ นี่ก็เป็นสีที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่า Weekend นะคะทุกคน เมื่อกี้ก็คือไปโดนอย่างอื่น เดี๋ยวแจนจะลองซับให้ดูนะคะ ทุกคนอาจจะอยากรู้ว่าเขาเนี่ยจะสเตนสีทิ้งไว้ไหมนะคะ ก็คือแทบจะไม่สเตนสีทิ้งไว้ เลยนะคะทุกคน แต่ที่ชอบก็คือพอทาแล้วอะมันมีความเป็นธรรมชาติดูแบบหวานๆละมุนนะคะทุกคน เดี๋ยวแจนจะลองซับให้ดูนะคะ นี่ทุกคนก็คือออกมาเกือบหมดแต่ยังจะเหลือความแบบชุ่มชื้นไว้ที่ปากนะคะ อีกสักรอบ นี่ทุกคนสีก็คือไม่ได้สเตนนะคะ อย่างทริคเวลาทาก็คือห้ามเม้มนะคะ ไม่ว่าเราจะทาลิปแบบกอสแบรนด์อะไรอะถ้าอยากให้สวยให้มันแบบดูเงาเงาโกโก้ก็คือพอทาเสร็จห้ามเม้มเด็ดขาดนะคะ จะมีความอมส้มอมแดงตอนแรกก็คือรู้สึกว่ามันสดมากๆนะคะ พอตอนแจนสวอตเนี่ยเห็นไหมมันดูเป็นสีที่มีความสว่างมีความสดเกือบจะนีออนนะคะ แต่แจนรู้สึกว่าถ้าเราทาบางๆรอบสองรอบเนี่ยทุกคนไม่ต้องแบบไปเน้นสีเพราะอันเนี้ยมันสามารถ เบิ้ลสีได้เขาเรียกว่าอะไรอะเพิ่ม layer ของสีให้มีความชัดมากขึ้นได้นะคะ พอทาบางๆมันจะมีความเป็นธรรมชาติดูปากสุขภาพดีมากกว่านะคะสำหรับสีนี้นะคะ อืมเหนือสีบางๆแบบนิดนิดเดียวเท่านั้นนะคะ สีที่เหลือไว้ก็คือเท่านี้นะคะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เองทุกคน สีนี้นะคะมีความส้มนมพีชๆนะคะทุกคน สีนี้แจงค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยทุกคน พอตอนแรกที่สวอตรู้สึกว่าเฮ้ยมันสว่างไปหรือเปล่า พอทามันจะลอยไหม มันเหมาะกับ warm tone จริงหรือเปล่า มันเป็น cool tone หรือเปล่าเนี่ย สรุปพอทาแล้วหืมประมาณสองรอบทุกคนรู้สึกว่าสีมันกำลังพอดีสวยมีความเป็นธรรมชาติดูปากสุขภาพดี คือชอบสีนี้มากทุกคนคือเซอร์ไพรส์จริงๆ มันจะดูมีความแบบส้ม ส้มพีชพีชนมนมอ่ะทุกคนไม่ได้ดูเป็นสีที่แบบฟาดแรงๆสีชัดขนาดนั้นนะคะ อ่าชมพูอมแดงนิดๆทุกคน สีนี้นะคะทุกคนมีความชมพูสว่างอมแดงนิดๆแบบทำให้ดูสดใสนะคะเขาฮิตตอนหนึ่งก็คือชมพูลิ้นกระต่ายสีนี้แจงคิดว่าใช่เลยนะคะค่อนข้างใกล้เคียงเลยนะคะทุกคนโทน neutral ที่ สวยมากทุกคนสีนี้เป็นสีที่แจนค่อนข้างชอบมากๆ happy มากๆนะคะดูจากตาแจนได้เลยคือแบบเฮ้ยมันสวยอะ มาค่ะมาดูทั้งสี่สีอีกครั้งหนึ่งนะคะสีแรกนะคะก็จะออกเป็นน้ำตาลเลยอย่างที่เห็นชัดๆสีที่สองมันจะมีความแบบเป็นส้มเกือบจะนีออนแต่ก็ไม่นีออนนะคะจะมีความสดใสมากๆส่วนสีที่สามทุกคนเขาจะเป็นส้มที่มีความนมนมนะคะส่วนสีสุดท้ายจะมีความชมพูที่ติดแดงจะมีความตุ่นนิดๆ สรุปนะคะทั้งสี่สีนี้สีที่แจนแบบชอบมากๆมากที่สุดนะคะก็คือนี่เลยค่ะทุกคนสองสีนี้คือไม่กล้าออกเสียงเลยทุกคนนี่ Y O U T H กับ N E A T นะคะสองสีนี้ทุกคนคือ happy ที่สุดละในสี่สีนี้นะคะมามาสรุปความรู้สึกหลังใช้อ่ะอย่างแรกก็คือตัว applicator ที่เขาเปลี่ยนนะคะแจรู้สึกว่าเฮ้ยมันรับกับปากล่างดีมากๆพอตอนหลังๆทาเริ่มจับทิศทางปากถูกนะคะเนี่ย มันเข้าปากดีมากทุกคน ข้างบนก็คือยังไม่ค่อยถนัดนะคะทุกคน เรื่องต่อไปที่ค่อนข้างสำคัญก็คือสำหรับคนที่มีขอบปากคล้ำนะคะ อย่างแจนอะตรงเนี้ยมันก็จะคล้ำกว่าช่วงกลางนะคะ มันทำให้ตอนทาลิปอะสีตรงเนี้ยมันดูเข้มนะคะ นี่นะคะเห็นไหม มันจะดูไม่ได้แบบเนียนเสมออย่างนี้ก็ต้องใช้เป็นพวกดินสอกบขอบปากนะคะ มันจะทำให้งานปากของเราอะดูเป๊ะมากขึ้นนะคะ และเรื่องความติดทนก็คือไม่มีความติดทนเลยนะคะ อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือไอ้พวกลิปกลอสอย่างเงี้ยความติดทนก็คือจะน้อยมากๆนะคะ นอกจากเขาจะ stain สีทิ้งไว้นะคะ ซึ่งสีตัวเนี้ยเขาก็ไม่ได้ stain ทิ้งไว้นะคะ ถ้าอยากจะเน้นให้มันมีความแบบติดทนสีชัด ก่อนทาอันนี้เราอาจจะทาเป็นพวก tint ข้างในนะคะ ทั้งปากเลยก็ได้ทุกคนบางๆแล้วค่อยเอาอันเนี้ย top up เข้าไป แล้วเวลาหน้า gloss ของเขาหลุดอ่ะ มันก็ยังจะหลงเหลือสี tint ของเราที่ทาเอาไว้ตอนแรกเอาไว้นะคะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือความเหนอะก็คือรุ่นนี้ไม่ค่อยเหนอะหนะติดปากเลยทุกคนดูนะคะ เห็นไหม ไม่มีความเหนียวเหนอะหนะเลยนะคะ แต่มันจะรู้สึกหนักปากไหม มันก็จะรู้สึกมีความแบบเหนอะเหนอะที่ปากนิดนึงนะคะ แบบนิดเดียวเราจะรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันจะมีแบบ texture หนักๆที่ปากแบบนิดเดียวนะคะ ไม่ได้รู้สึกแบบบางเบาเหมือนทาลิปมันแบบนั้นนะคะ ที่อันนั้นจะแค่แบบเกาะปากเนาะแต่อันเนี้ยเราจะรู้เลยว่ามันจะมีอะไรที่แบบเคลือบปากของเราอยู่ ก็อยากให้ทุกคนแบบเอ้ยสนุกสนุก joy ๆเหมือนวิชาศิลปะเอาวันนู้นเอาวันนี้มาผสมกันปรับลุคให้เราแบบมั่นใจแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิตมากขึ้นนะคะ คลิปนี้เจนก็มาแบบสั้นๆ มาสวอตแค่สีสีนะคะ เป็นสีสีที่เขาจัดมาแล้วว่ามันเหมาะสำหรับ warm tone เจนคิดว่าตารางของเขาว่าค่อนข้างที่จะใช้ได้เลยนะคะทุกคน อันนี้ก็ต้องไปปรับใช้ดูเนาะว่า เอ๊ะ ถึงเขาจัดสีมาให้เราแล้ว แต่เราพอใจเรามั่นใจหรือเปล่า ถ้าเราไม่มั่นใจก็ไม่ต้องใช้ก็ได้นะคะทุกคน เขาจัดมาให้เพื่อเราอะตัดสินใจง่ายขึ้นเลือกง่ายขึ้นนะคะอ่ะส่วนคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามที่อยากจะให้แจนปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรสามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะ ทุกคน ส่วนคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ทุกคน บ๊ายบาย